สวัสดีครับ พบกับตั๋งชาแนลครับ ถอดเปลี่ยนไดชาร์จครับ เปลี่ยนไดชาร์จ ฮอนด้าอย่างหนึ่ง ฮอนด้า CRV ป่ะ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนยังฮ้อนอยู่ เบาๆเบาๆยังอยู่ไกลถ้อยเสียแห้งฮ้อนเติม เดี๋ยวถอดซะก่อนครับ ถอดออกมาเรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้
ไข่นอกมันยังขนาดอยู่เนาะ ไข่ก็ไปเป็นข้างทางวะ
งานครับ
สร้างเป็นขันที่
หล่อไม่ยังจำครับมันได้ถอดแบตออก มันยังไงเป็นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขี่ไปสักพักก็จะหาย
อ๋อ
ปิดแอร์ไปก่อนก็ได้ครับ
ครับผม